สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile กันด้วยนะครับ วันนี้เราจะทำการสุ่ม แลกเปลี่ยน ภารกิจ MLS กันนะครับ นี่ 50 รอบ แต่มันจะเปลืองหน่อยนะครับ ว่าจะคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน ผมก็ได้ทำการซื้อตัวไว้เรียบร้อยแล้ว น่าจะพอดีมั้ง จะใช้เงินเยอะมากเลยนะครับ ตัว 80 นี่ตกตัว 200,000 84 นี่ทุกคนน่าจะมีอะไร ไอ้ตรงนี้เราไม่ลุ้นเลย เพราะมันขายไม่ได้ เดี๋ยวไปลุ้นเอาตอนภารกิจเสร็จ 90ครบแล้ว 30 รอบ ภารกิจ ในละ 50 รอบจะได้รางวัลแพ็คขนาดยักษ์ด้วยนะครับ แพ็คอันต้า 2 นี่ส่วน 10 ครั้งนี่ผมได้นี่มา ได้ตำนานมา นี่นะครับ โค เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเพื่อนๆ ว่าคุ้มไหม ไม่คุ้ม อย่างนี้ไม่น่าคุ้ม เจ็บปี๊ด <laughs> ส่วนจากคลิปที่แล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆถามอาจจะไม่เข้าใจว่าหาเงินยังไง มันเป็นโอกาส 50-50 นะครับ นี่อย่างผมสุ่มได้ตัวนี้มา เดี๋ยว เนี่ยมาดูกันก็ได้ สมมติเพื่อนสุ่มได้ตัวนี้ใช่ไหมครับ มันล็อก กำไรมันไม่เท่าไหร่เนี่ย ถ้าซื้อเม็ดฟ้ามา 216 ล้าน นี่ถ้าเพื่อนๆชอบการเปิดคลิป เปิดตัวนี่ ถ้าถึง 50 อยากให้ผมเปิดนี่ขอไลค์เพื่อนๆหน่อยนะครับ ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาเปิด ขอถึง 50 ไลค์พอแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ